All New Altis 1.6G ปี 2020 คันนี้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ยางปี 22 สภาพพร้อมใช้นะคะ กุญแจสำรองมีครบ 2 ดอกเลย เลขไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์ออโต้นะคะ ราคาค่าตัวเพียง 539,000 บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทเท่านั้น มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดตั้งมาให้ 2 จุดสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะกับตัว All New Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้เป็นโฉมหน้า All New ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ 80,000 โลเท่านั้น ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 9กไก่สเสือ 5764 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟด้านหน้านะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆ โคมใสๆสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมโคมตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ด้วยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางปี 2022 นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ขอบ 16 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลย การันตีโครงสร้างให้นะคะ สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะแนะนำคันนี้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะสำหรับมือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ ตัวกุญแจมีครบ 2 ดอกเลยนะคะ หน้าตากุญแจนะคะจะเป็นแบบนี้นะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณให้ตรงมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ ส่วนกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้นะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นพลาสติกสีเทาๆเนาะระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะ ภายในสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ มาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะ คันนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ จะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ สำหรับเลขไมล์นี่เลยไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์เพียง 80,781 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยการเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะคะ ศูนย์โตโยต้าเราเช็คข้อมูลได้เลยนะ เช็คที่มาที่ไปของรถได้นะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะ รถเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านในให้ด้วยนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะ ตัวอัลติสโฉม All New นะคะ เขาจะดีไซน์มาในทรงสปอร์ตสวยหรูเลยนะคะ ลูกค้า ดีไซน์มาเป็นทรงสปอร์ตนะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระยันต์เลยนะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะนะคะ ทรงสวยๆรองรับสรีระของผู้นั่งเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่า รอยฉีกรอยขาดนะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ การันตีให้เลย รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะ มีในส่วนของแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ช่องแอร์ด้านหลังให้เนาะลูกค้านั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังนะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ อย่างที่ณัฐบอกลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะลูกค้า การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะ คันนี้เป็นโฉม All New สวยๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 9กไก่สเสือ 5764 กรุงเทพมหานครนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว 2 จุดเลยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าไฟทับทิมมีติดตั้งมาให้ชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะ บอดี้ของเขานะคะกว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าพวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หรือว่าหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าส่องดู นะเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าในส่วนของคานด้านหลังนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะไม่มีร่องรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยสนิมกัดกินไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ซีลนะคะ ด้านหลังสีขาวไข่ไก่ซีลเดิมจากโรงงานเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะณัฐแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ประวัติศูนย์100%ด้วยนะลูกค้า ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจนะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ รถปี 20 นะคะ คันนี้เช็คประวัติศูนย์ได้ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ภายในนะคะ สวยๆเลยทรงสปอร์ตน่าใช้ภายในไม่ช้ำนะ แล้วก็คันนี้นะคะ พวกคู่มือของรถนะ อยู่ครบเลยนะคะ เอกสารคู่มือเนี่ยอยู่ครบนะคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังนะสภาพสวยๆเลยนะคะ ภาษีหน้ารถนะหมดเมษาปี 67 ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เดือนนี้มันเดือนกุมภาแล้ว เดี๋ยวภาษีเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ ต่อให้เพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นรถโฉม All New นะ ซึ่งนานๆโฉม All New จะเข้ามาทีนะคะ เข้ามาทีก็ประมาณ 2-3 คันนะลูกค้าใครสนใจอยากได้โฉมนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะ กุญแจสำรองก็มาครบ ได้ยางปี 22 บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะคะ ยังไงก็คุ้มนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 ได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ตัวซีลนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะ ลูกค้าให้ดูหัวน็อตแก้มด้านในนะคะส่องไปเนี่ยหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ติดอยู่ครบเลย คานด้านข้างนะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย สภาพสวยนะลูกค้า การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะตะเข็บรอยเย็บเดิมๆเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่ ตาปั๊มฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าหรือว่าสติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลย พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบนะคะ รูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะ คันนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์100%นะคะ กับตัว All New Altis 1.6G คันนี้เป็นปี 20 นะคะ เลขไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้นเองนะ ยางปี 22 กุญแจสำรองครบเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์ออโต้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดตั้งมาให้ 2 จุดนะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นั้น แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด สามารถออกคนเดียวได้เลยนะ หรือสำหรับใครที่คิดว่ารายได้ตัวเองไม่พอนะคะ สามารถกู้ร่วมรายได้ 2 คนได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ หลักๆก็ใช้เพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็สลิปเงินเดือนเท่านั้นเองนะคะข้าราชการก็สามารถใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแทนได้นะคะ ใครสนใจแนะนำเลยนะคันนี้นะคะ ปี 20 เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะ ราคา 539,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะคะ แนะนำเลยนะสำหรับคันนี้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ